สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ วันนี้มาเจอกันในรอบปีเลย เพราะว่าฟางไม่ได้อัดโซเชียลมานานมาก เนื่องจากหน้าฟางอะแพ้มาก สิวขึ้นเยอะมากตอนนั้น แล้วคือตอนนี้หายแล้วเพราะหายได้เพราะอะไรหรือเปล่า นี่เรามีตัวช่วยดี เราจะให้ดูอยู่ไหนแล้วเอ่ย อยู่นี่ <laughs> นี่ครีม step 1 และ step 2หัวทีมไม่ต้องสงสัยเลยนะว่า step 1 และ step 2 คืออะไรก็คือครีมทาผิวหน้านั่นเองโอเค และอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ฟังแบบว่าอยากใช้ตัวนี้มากชอบมากเหตุผลที่ซื้อในครั้งแรกเลยนะ คือนี่ แพ็กเกจน่ารักมากหน้าตาเป็นอย่างนี้น่ารักเปล่า นึกว่ากล่องขนมมากเห็นแล้วอยากจะกินว่ะ นี่ คือ ยี่ห้อครีม The List One นะคะ เป็นครีม step นางฟ้า ไอ้ step 1 step 2 นี่คือ step นางฟ้านั่นเอง ก็ท้าให้ลองเลย ลองได้ เพราะว่าดูจากหน้าตอนนี้หายหมดแล้ว เนี่ยรอยแผลเป็นยังอยู่ แต่ว่ารอยสิวไม่เหลือ ไม่เหลือจริงๆ ความสวยก็ไม่เหลือ ใช้แล้วอาจจะเป็นนางฟ้าก็ได้นะ แต่เราไม่ใช่นางฟ้าเราเป็นนางมาร ร้ายมากด้วย ก็ถ้าใครสนใจก็ลองไป search ดูใน Google ได้นะ และถ้า search ไม่เจอ ก็ ถามฟังได้ และฟังไม่ได้มาขายด้วย แต่มาบอกต่อ อยากให้ได้ใช้กันของดีๆอย่างนี้เนาะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย